สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ STERPINX กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Point Blank นั่นเองค่ะ หลายๆคนก็ต้องเคยเล่นกันนะคะ หรือไม่เคยเล่นก็ไปหาเล่นเอาเองแล้วกันเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ก็มีผู้มีเกียรตินะคะ มีเกลียดมากเลย บอกเลยว่าเกลียดมากนะคะ คนแรกค่ะ พี่หนอนนะคะ จากทีสล็อตค่ะวิวปรบมือปรบมือปรบมือ
ตบตบตบ แล้วทำไมกู
เอาพี่หนอน
วันนี้ผม
ไหม
วันนี้ผมจะตบไก่เนี่ยผมตั้งใจอยู่กำลังทำสมาธิอยู่
คนที่สองนะคะ ถัดมานั่นคือพี่WopLastNighTV ค่ะปรบมือหน่อยแล้ว
เอ้ยตบให้ตัวเองไอ้เหี้ยแม่งไม่มีใครตบให้กูเลย
เฮ้ ทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ยและคนสุดท้ายนะคะกับ
<laughs> เออ
Gamer Ghost ที วี ค่ะ
เอ้
เฮ้ยอย่าไปสนใจมันเลยค่ะ ปล่อยมันไว้งั้นแหละ
เอา ทีก็
โอเคค่ะ ได้เวลาเริ่มแล้วค่ะ กด ready เลยนะทั้งห้อง กดไลค์เอ่อกดเลยค่ะ แน่นอนนะคะ วันนี้เด็กสุขบดนะคะ จากชลบุรีก็มากันด้วยอีกเยอะแยะค่ะ กดสิคะอีดาก
เออกดแล้วกดแล้ว
ดีมากค่ะ
แม่งโคตรเถื่อนเลย
อ่ะ แล้วทำไมเงียบ
แล้วโอเคค่ะ
อ่ะแล้ว
เกิดอะไรขึ้นหรือว่ากระตุกก็บอกด้วยนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ เราบอกเลยว่าเรากากแมวกากจริงกระดิ่งแมว สวัสดีค่ะทุกคน
<laughs>
ผมกากมากนะ
เอาละค่ะเริ่มมาใครจะโดนคนแรกคะ
แป๊บนึงนะครับสักครู่นะเนี่ย
บวกเลยเฮ้ย
อ๋อโดนแล้วค่ะ กันเฟลนะคะ โดนต้องคุงยิงไปเรียบร้อยแล้วค่ะอ๋อคนที่สองค่ะกับวอป
โอ้
<laughs> พี่วอปโดนยิงแล้วเจ๊เติมหรือเปล่าคะเจ๊ไม่เติมค่ะอ้ายิงกูอ้ายิงกูทำไมอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ง
อ้า
ไปร้องลั่น
ใครอะเมื่อกี้เนี้ยโดนแล้วค่ะ ใครไม่รู้นะคะยิงอ่านชื่อไม่ทันพี่ดอกเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะด่าให้ โอเคค่ะจัดไป เก่งนะใช่ไหมเจอกูตุ๊ดเด็กข้างกูละ
โอ้
เอาละค่ะ ตอนนี้ใครโดนสอยไปบ้างคะโอ้โห สกอร์นำนะคะกันเซลอันดับหนึ่งสไปดี้นี่อันดับหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ
ยอม
จะยิงหาหอกอะไรมึงไปน้ำอื่นซิ
อ้าว
พี่ดอก มายุ่งกับกูทำไมเนี่ยมึงปล่อยกูไว้อ้าใครต่อยกู เปลี่ยนนะคะ เราจะเป็นสายซุ่มยิงค่ะ ให้เพื่อนนำหน้าค่ะ
โอ้ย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 
ไอ้กระตุกกันหรือเปล่าคะเนี่ย
โอ้โห ไม่กระตุกฮะแต่โดน
เช็คอยู่ใช่ไหมว่าไม่กระตุก
อ้าวฝั่งเราหายไปหนึ่งว่ะ
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
แดงยานาใส่หัวกูอีกแล้ว
โอ้โห
แดกพายไปมึง
ได้แล้วหนึ่งคน ใครวะ
มึงมึงต้องโดนพายมึงต้อเดี๋ยวก่อน
<laughs>
สเลปสเลปอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ตอนนี้นะคะหลุดไปแล้วหนึ่งคนกับห้องนะคะ Channel เก้านะคะ ห้องอ่าเอ่อไม่ใช่สิเมนหลักเก้านะคะห้องศูนย์ ไม่ได้ยินเสียงเจ๊เลยเอาชิบหายแล้ว คิดว่าได้ยินกันนะเนี่ย ฮัลโหล
โอ้เออ
สักครู่นะคะ อ้าวไม่มีใครได้ยินเสียงฉันเลยเหรอเนี่ย
ได้ยินได้ยิน อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรเกิดอะไรขึ้น
ไลฟ์ได้ยินเสียง
อย่าดูถูกพี่หนอนนะคะ เดี๋ยวหัวลั่นนะคะ
โอ้ เมลีน
แป๊บหนึ่งนะคะ
โดนเมลิน
ได้ยินเสียงพูดไหม
โอ้ยเขาปืนเขาปืนดีกว่าเราอะ
เออ เดี๋ยวนะฮะ
ระหว่างนี้นะคะเราก็ยืนนะคะ ยืนไปเรื่อยๆค่ะ ยืนนิ่งๆนะคะลิงกับหมา
ลิงกำมา
ยิงนิ่งลิงกับป่าว่าเถอะ
เอาชิบหายแล้วค่ะไม่ได้ยินเสียงพูดเลยค่ะโอเคค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้ยินได้ยิน
ในเกมแซ่
โอ้
ในไลฟ์หรือว่า
ในไลฟ์ในไลฟ์ไม่ได้ยิน
<laughs>
ตายโคตรถี่เลย
โอเคค่ะได้ยินเสียงแล้วบอกด้วยนะคะ เอ้าทำไมเสียงฉันไม่ได้ยินเนี่ย ฉันก็พูดเปล่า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 เนี่ย
โอ้ย ทำไมเขายิงโหดกันจังเลยสีน้ำเงินเนี่ยใจเย็นดิ ผมสู้ไม่ได้นี่
มาก
โอ้ย
โอ้ยโดนระเบิดตาย
เช็คก่อนแป๊บหนึ่งเนาะอ่ะใครพูดพูดไปก่อนนะตอนนี้คือฉัน
อันหนึ่งนะครับ
ฮัลโหลเช็ดเช็ดพูด
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าย โดนอีกแล้วอีดอกยิงกูก็จังเลย
โอ้
เอากูไปเลี้ยงไหมอีจัด
โอ้ยใจเย็นดิ เบาๆหน่อยสู้ไม่ได้
เอาชิบหายแล้วเลยวะ
<laughs>
ชิบหายแล้วค่ะโดนระเบิดอีก้แล้ว
โอ เรียบร้อยเลยเชนสต็อปเปอร์
โอเคค่ะขออภัยด้วยนะคะเมื่อกี้เกิดความผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยค่ะเอาอีสัตว์ยิงกูอีกแล้วบ้านป้ามึงเจ้อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
พ่อมึงทำงานกรรมกรหรือไงฮะขึ้นไปทำไมข้างบนน่ะ นอมาก ไม่เป็นไรค่ะ
ทำไมสู้ยากจังเลยอะข้างนู้นอย่าโหดดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
ทางดูจะโหดด้วย
เอ้ยอย่าโหดดิผมสู้ไม่ได้
อ๋อ
กระสุนหมด
กระตุกกันไหมกระตุกกันไหม
ไม่
อุ้ย
ไม่เนี่ยได้เปิดหน้า YouTube ดูไหม
ไม่รู้
อย่าโหดดิผมไม่มีของนะ
อย่าอย่าอย่าตอนนี้นะคะเจ๊ตายไปห้าค่ะ ถ้ามึง ตายก็ตายไป
โอ้โห แม่งเยอะ ตรงนี้อะเยอะ
อุ้ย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 
รสชาติ
กูตาแอบ
โอ้เน็ตนี่แม่งไม่ปกติเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ตรงนี้เพียบเลย
อ๋อ
ยัดระเบิดไปที่ตรงเนี้ย <laughs> มีคนบอกว่าได้ยินนะ
เดี๋ยวเบาๆหน่อย
โอ้ยถ้าเกิดไลฟ์สดไม่ได้นี่สงสัยต้องมีการอัดแล้วล่ะค่ะ
อุ้ย ใครอ่ะยิงผมจังเลยอ่ะเผาๆหน่อยดี
นี่ headshot เรียบร้อย
ตายแล้วกระตุกเหรอเนี่ยโอ้เซ็งจริงจริงเซ็ง
โอ้โอ้มองไม่เห็นว่ะควันแม่งเยอะ
ถ้าหายกระตุกแล้วบอกด้วยนะฮะไอ้ดอกชักกระตุกอยู่นั่นแหละเพลงแม่ก็เลิกคิดไปแล้วมึงจะกระตุกอะไรนะนะ
อย่าสิครับใจเย็นกับผมหน่อยครับผมไก่ครับโอ้
โอ้ผม
อะไรกันนะมึงอะโดนยิงแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยดูดิ
double kill งงเลยได้ double kill
ดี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 
อุ้ยเต็มหน้าเลย เฮ้ยพวกใช้คิดเดี๋ยวขี้โกงว่ะเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ย <laughs> กูกูเขียนใส่แม่งหมด
โอ้ย
เรียบร้อยโดนอีกแล้ว โอ้โห
เดี๋ยวรอบนี้เอาจบแค่หนึ่งร้อยก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์ไปเป็นการอัดแทน
ดับเลย
บาย
What the อะไร เพิ่งจะอัดได้แค่แปดนาทีเองเนี่ย
ไม่ไม่พี่วอฟก็อัดต่อไปสิคะ
เบาดิครับเบาดิเบาดิ
อืมกูตายอีกแล้ว อีดอก ดอกมาก ตายมึงต่อ ฟาด
เบาๆหน่อยดิ
บงเบาอะไรไม่เบาแล้ว
ผมสู้ไม่ได
ดูดิ
้
โอ้
กูเกลียดจริงๆอีสู้ไม่ได้แต่อยู่อันดับหนึ่งเนี่ยแต้มสกอร์นะคะของพี่หนอนอยู่อันดับหนึ่งแล้วค่ะ
อย่าให้กูเติมนะ
อย่า
ไม่มีสับไว้
โอ้โห อืมนี่ระเบิด นี่มีคนโดนระเบิดด้วยค่ะ
เรียบร้อย
ใครเขาให้เอาน้อยหน่าไหมเละตายอีกแล้วอะปืน
เรียบร้อย
ต้องคุงยิงกูอีกแล้ว
โอ้ เบาๆทำไมสไปเดอร์โหดจังวะ
เออ สไปเดอร์โหด
อ๋ออ๋อมันมันสไปเดอร์แมนเนี่ยมี
ของแม่งแรงมากเลย
spider sense
<laughs>
เออสไปเดอร์ของยิงแรงจริงเลยนะ ถ้าปืนซื้อนี่คือมันจะแรงกว่าปกติใช่ไหม
เยี่ยมขอบคุณปืนระเบิด
เรียบร้อย
พ่อมึงไม่เล่นระเบิดเหรออีก
โอ๊ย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  โอ้โห มันเก็บกี่คนวะน่ะ
โคตรโหด
<laughs>
อ่าเปลี่ยนปืนนี่ว่ะ เล่นอักแล้วมันแบบผมไก่อะสู้ไม่ได้
ลองเปลี่ยนเส้นทางมาทางนี้ดูบ้างดีกว่า
อืมเล่นอักมันมันไก่ไป
ไอ้เหี้ยระเบิดเต็มๆเลย <laughs> ระเบิด
อุ้ยอุ้ยโอ้โหเขาสาดมาเลือดเลือดผมหดเลย
โอ้ยเซ็งมาก เซ็งแมวกระตุกอยู่นั่นแหละอีดอก
โอ้บิวเลยกู ไม่สไปเดอร์เขาเน็ตอย่างนั้นน่ะ
ยิงโดนสลีเฟิร์ส
โอ้โห
เย้
อ่า
เย้
กูจับสิ ไม่ได้อะไลฟ์ไม่ได้จริงๆยังกระตุกไม่เลิก ไม่เป็นไร